ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออส.จังหวัดเชียงใหม่เข้าตรวจสอบร้านเลอเนิฟผับตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่เมื่อวานนี้ค่ะหลังจากได้รับแจ้งเบาะแสเปิดให้บริการโดยไม่ได้รับอนุญาตพบนักท่องเที่ยวเป็นทั้งนักเรียนนักศึกษากว่า 300 คนในจำนวนนี้อายุต่ำกว่า 20 ปีถึง 242 คนเลยค่ะ พอไปสำรวจสภาพร้านค่ะมีการนำบ้านไม้2ชั้นมาดัดแปลงเป็นผับเพดานต่ำไม่มีทางหนีไฟ แล้วยังขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลารวมทั้งขายให้กับเด็กด้วยจึงได้แจ้งข้อหาค่ะเช่นการตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตจำหน่ายสุราให้กับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนดมีการดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมกับเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สั่งปิดเป็นเวลา 5 ปีและให้เทศบาลนครเชียงใหม่ออกคำสั่งงดใช้อาคารดังกล่าว ล่าสุดพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ลงนามในหนังสือสั่งย้ายพันตำรวจเอกกิติพงษ์เพชรมุนีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกให้ไปประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ส่วนรองผู้กำกับการสืบสวนรองผู้กำกับการสอบสวนสารวัตรปราบปรามและสารวัตรสืบสวน4นายนี้ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นให้แล้วเสร็จภายใน 15 วัน คุณผู้ชมคะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะชุดปฏิบัติการกรมการปกครองได้บุกทลายบ่อนใหญ่ย่านชุมชนสันติธรรมจนมีการสั่งย้ายพันตำรวจเอกกิติพงศ์และนายตำรวจอีก4นายดังชื่อที่กล่าวไปแล้วมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เพิ่งจะกลับเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่นานค่ะ